คือว่าหลอนค่ะ คุณฉองิ้มบ้านองค์การคนแต่งเพลงได้ยินพี่ต่อร้องเพลงที่เธอแต่งเล่นเอาเธอดีใจจนน้ำตาคลอเพราะไม่คิดว่าเพลงที่แต่งเล่นๆสนุกๆจะได้ออกอากาศและสร้างรอยยิ้มให้คนอื่นได้เห็นความฉลาดเจ้าเล่ห์จอมเกเรตอนเข้ากรงบีบของช่วงๆคุณฉองิ้มก็เกิดไอเดียทันควัน แต่งเป็นเพลง หมอก้อยครับทำนองเพลงพี่สาวครับตามเนื้อร้องข้างล่างนี้นะคะฝากให้พี่ต่อร้องก่อนจะจากแฟนคลับไปนานเอาการอยู่ขอบคุณมากๆล่วงหน้านะคะวิไลบ้านองค์การ อ่าขออัญเชิญเพลงคุณจรัญมาร้องก่อนนะครับ ลันลาลันลา ลันลาลันลันลันลาลันลา ลันลาลัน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 ลา ลันลาลันลันลาฮู พี่สาวครับ สวัสดีครับพี่ครับ จำน้องชายคนนี้ได้ก่อจำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีมายิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันเมื่อสองสามปี ก่อนผมยังละอ่อนและสนแก่นฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เมาเป็นแฟนพี่ก็ฮักผมเป็นน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมฮักพี่แล้วครับ จะฮักพี่บ่มีนายบ่อยากเป็นน้องใจแล้วลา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  ลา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  ลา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  หมอก้อยครับ สวัสดีครับหมอครับ จำช่วงช่วงตัวนี้ได้ก่อจำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา หมอก้อยครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ เอาท่อนเหล็กมาให้จับ จะนับเม็ดเลือดไปทำแผนลาลา เจอกันเมื่อสองสามเดือนก่อนผมยังมืออ่อนและยืนแอน หมอให้กินยาบ่ได้เอาแอปเปิลมาแทนหมอปนยาเข้าปากกระจาย หมอก้อยครับ ตอนนี้ผมคันหัวแล้วครับ จะไม่ยอมจับเหล็กง่ายๆบ่อยากได้ผลไม้แล้วลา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  ลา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  ลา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 ฮู อ่าอีกฉบับฉบับที่คิดถึงสิบตุลาคม สวัสดีค่ะพี่ต่อไม่ได้เขียนจดหมายมาหาพี่เลยค่ะ